ผมเรียนวิธีเล่น Mahjong เพื่อ Qingque ได้ยินถูกแล้วครับ ที่ผมหายไปหลายอาทิตย์จริง ๆ แล้วผมไปศึกษาวิธีเล่นหมากหยกแห่งดวงดาว เพื่อผมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าหัวใจของผมมีแต่ Qingque คนเดียว และเพื่อเป็นแฟนที่ดีเล่นหมากหยกเป็นเพื่อน Qingque ได้ด้วย แต่พอได้เข้าสู่วงการนี้แล้ว บอกได้เลยครับว่าผมแม่งกลับออกมาไม่ได้ว่ะทุกคน เข้าใจแล้วว่าทำไม Qingque แม่งติดงอมแงม เกมนี้มันสนุกตรงที่ว่าไพ่ตัวสุดท้ายที่เรารอมันจะมาในรูปแบบไหน แถมเกมก็ต้องใช้ความเร็ว ไหวพริบ และการปรับกลยุทธ์อยู่เรื่อยๆในการเอาชนะหรือเอาชีวิตรอด ซึ่งบางทีเกมนี้ก็ทำให้หัวร้อน มี moment อยากหยิบโต๊ะมาฟาดผู้เล่นคนอื่นเหมือนกัน Mahjong หรือไพ่นกกระจอก หรือในเกม Honkai Star Rail เรียกว่าหมากหยกแห่งดวงดาว เป็นเกมที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน และถูกจัดว่าเป็นการพนันชนิดหนึ่ง ซึ่งเจ้าเกมนี้ก็ได้แพร่ขยายไปยังหลายประเทศใกล้เคียงอย่างประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซึ่งแต่ละที่ก็มีกฎไม่เหมือนกันซะด้วย และลามมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรา แล้วก็ได้แพร่หลายไปในโลกตะวันตกจนเกิด pop culture มากมายที่เราเห็นผ่านตาบ้างในสื่อสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเกมซีรีส์ยากุซ่า
素直に I love you 届けようきっと You love me.
อนิเมะหรือวงการ VTuber ต่างประเทศหลายคนก็ได้เข้าสู่วงการนี้กันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าจะให้ผมอธิบายวิธีเล่น Mahjong ง่ายๆแล้วแล้วก็มันจะคล้ายโป๊กเกอร์ครับ แต่งงกว่า สาม เท่า มีการขโมยไพ่คนอื่นเหมือนผสมสิบ การเปลี่ยนกลยุทธ์ระหว่างเกมทำให้เกมนี้ดวงและการจั่วปาฏิหาริย์ก็มีส่วนทำให้เราชนะด้วย พอพูดถึงการจั่วปาฏิหาริย์แล้ว เกมนี้ก็คล้ายการ์ดยูกิตรงที่ว่าเรามี life point มีการโจมตีผู้เล่น แล้วก็มีการปั้นมือให้ได้ Exodia หรือถ้าใครเล่นเกมแนว Auto Chess อย่าง Teamfight Tactics ก็มีความคล้ายตรงที่เราต้องจัด comp หรือกลุ่มนั่นเอง สรุปง่ายๆ Mahjong คือ Asian Poker ยูกิโอผสม สิบ Teamfight Tactics Special Edition trademark ด้วยทำให้ Mahjong ในสายตาคนนอกดูเป็นเกมที่เข้าถึงยาก แต่ถ้าคุณไปถามใครก็ตามที่เล่น Mahjong เป็นอยู่แล้ว เขาก็จะบอกคุณว่า
เกมนี้ง่ายนิดเดียว
เพราะที่เหลือแม่งยากหมด <laughs> ล้อเล่นครับทุกคน เอาจริงๆเกมนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น อารมณ์เหมือนคุณกำลังแข่งประกอบหุ่นตัวหนึ่งเพื่อมาสู้กับคนอื่น มีชิ้นส่วนต่างๆกองรวมกันอยู่ในกล่องเลโก้ แล้วมีเงื่อนไขแค่ว่าใครประกอบหุ่นเสร็จก่อนชนะ โดยคุณจะแย่งชิ้นส่วนจากคนอื่นมาก็ได้ แค่สุดท้ายขอให้มันดูเป็นหุ่นไว้ส่งกรรมการ ถึงแม้ว่าหุ่นของคุณจะไม่ได้ดูน่าเกรงขาม แต่อย่างน้อยคุณก็มีหุ่นไปซัดหน้าคนอื่นก่อน นั่นแหละ Mahjong Ladies and gentlemen แน่นอนครับว่าคลิปนี้ ผมจะมาล้างสมองทุกคนโดยการสอนเล่นหมากหยกแห่งดวงดาว เพื่อให้ทุกคนรักและปลาบปลื้มกับ Qingque Land มากขึ้น แต่ก่อนที่จะไปล้างสมองกัน ผมอยากจะมาบอกว่าสิ้นปีนี้ RoV มีกิจกรรมแจก skin ฟรีอีกแล้ว โดยกิจกรรมมีชื่อว่าส่งของขวัญให้ Zip รับ skin ใหม่ Zip เพียงเข้าเกมก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาหน้าแรก ยังไงเราก็หาเจอ จากนั้นเราแค่ส่งของขวัญให้เพื่อนที่ส่งได้มากถึง สิบ คน หากใครไม่มีเพื่อนก็ส่งให้เจ้า Zip ก็ได้ เพียงเท่านี้ก็รอรับ skin ใหม่ของ Zip ไปเลย กิจกรรมเริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาล้างสมองกันต่อ และไม่รอช้ามาเริ่มล้างสมองกันเลยครับ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นครับว่า Mahjong มีกฎแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ ในคลิปนี้เราจะยึดเวอร์ชันญี่ปุ่นเป็นหลัก หรือที่เรียกกันว่า Riichi Mahjong เนื่องจากเป็นเวอร์ชันที่แพร่หลายสุดในสื่อสมัยใหม่ โดยเกมที่เราจะใช้ประกอบการอธิบายวิธีเล่นคือ Mahjong Soul ครับ Step แรกที่สำคัญสุดในการเข้าสู่ Mahjong คือคุณต้องมีเพื่อน และต้องมี สามถึงสี่ คนทำให้เราเห็นว่าใน Honkai Star Rail Qingque จะหาคนเล่นหมากหยกด้วยตลอดเวลา อุปกรณ์ในการเล่นจะมีไพ่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตัว ลูกเต๋าสำหรับทอยว่าใครได้เริ่มก่อน กระดานจดคะแนน ตัวบอกทิศ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เล่นออนไลน์เหอะระบบจัดการให้หมดละ มาเจาะลึกกันที่ไพ่สักนิดหนึ่งครับ เพราะสำคัญสุด ใน Riichi Mahjong จะมีไพ่ทั้งหมด ห้า ชุด โดยจะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มเลข สาม ชุด และกลุ่มพิเศษ สอง ชุด ชุดเลขจะมีหน้าไพ่เป็นเลข หนึ่งถึงเก้า ประกอบไปด้วยชุดพิณ หรือจุดหน้าคล้ายโดมิโน ชุดโซหรือไม้ไผ่ และชุดมันหรือตัวเลขที่เขียนเป็นภาษาจีนซึ่งก็คล้ายไพ่โป๊กเกอร์ที่เราเล่นกันที่มีเลข
朋友是一个坚韧不拔的。
หนึ่งถึงสิบ และมี สี่ ชุดต่างกัน ส่วนอีกกลุ่มเป็นกลุ่มพิเศษครับ กลุ่มนี้จะไม่ได้เป็นตัวเลข นึกถึงไพ่รูปปลาของ Qingque หรือไพ่โจ๊กเกอร์ที่เราคุ้นๆหน้ากันก็ได้ โดยจะแบ่งเป็น สอง ชุด คือชุดทิศทั้ง สี่ ตามชื่อเลยครับ ก็จะมีไพ่ทิศเหนือ ใต้ ออก ตก ซึ่งทุกอย่างเขียนเป็นภาษาจีนนะและชุดมังกรที่จะมีไพ่สามตัว
朋友是一个坚韧。
คือมังกรแดง มังกรเขียว และมังกรขาวที่ขาวจนไม่เห็นอะไรเลย ไพ่สามสิบสี่ ตัวที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะมีตัวซ้ำทั้งหมดอย่างละ สี่ ตัว ทำให้ไพ่ทั้งกองมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ตัว และเลข ห้า ของทั้ง สาม ชุดเลขจะมีหน้าสีแดงปนอยู่ด้วย หนึ่ง ตัว ซึ่งจะทำให้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นเมื่อชนะ หลังจากจัดโต๊ะเสร็จ ทอยลูกเต๋าหาคนเริ่มก่อนได้แล้ว ผู้เล่นคนแรกจะได้นั่งทิศตะวันออกของโต๊ะ ทุกคนจะจั่วไพ่ขึ้นมา สิบสาม ตัว และเมื่อถึง turn ของเรา เราจะต้องจั่วไพ่หนึ่งตัว และทิ้งตัวที่เราไม่ต้องการ หนึ่ง ตัว หลังจากทิ้งไพ่ก็จะเป็นตาผู้เล่นที่อยู่ทางขวาของเรา แล้วก็วนเป็นวงกลมจนกว่าจะมีผู้ชนะหรือไพ่หมดโต๊ะก่อน ในเมื่อคุณเข้าใจพื้นฐานแล้ว มันก็ถึงเวลาของวิธีชนะเกมนี้และเป็นราชา Mahjong ภารกิจหลักของคุณมีอยู่ สาม อย่าง คือจัดไพ่บนมือของคุณให้พร้อม เปิดโหมดเก้าอี้ดนตรีหาเหยื่ออารมณ์ คำนวณ emotional damage และชนะในรอบนั้น มาจัดไพ่บนมือกันครับ Mahjong จะมีการเล่นคล้ายโป๊กเกอร์นิดนึงครับ ตรงที่ว่ามี straight จับคู่ ตอง four of a kind แค่จากที่ไพ่บนมือมี ห้า ใบ เรามี สิบสาม ใบแทน เยอะหาย โดยหลักแล้วการจัดกลุ่มไพ่บนมือของเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม สาม ตัวจำนวน สี่ กลุ่ม บวกกับ หนึ่ง คู่ ตอนประกาศชัยชนะเราจะมีไพ่ทั้งหมด สิบสี่ ตัว โดยตัวที่ สิบสี่ จะได้จากการจั่วได้ หรือเก็บไพ่คนอื่นมานั่นเอง โดยใครจัดกลุ่มเสร็จก่อนคนแรกจะเป็นผู้ชนะในรอบนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าชนะเกมนะ ในการชนะแต่ละรอบเราจะสร้าง emotional damage แตกต่างกันออกไปใส่ผู้เล่นคนอื่น โดยขึ้นอยู่กับไพ่บนมือว่าเราเข้าข่ายเงื่อนไขอะไรบ้าง ยิ่งไพ่บนมือเข้าข่ายเงื่อนไขเยอะ เราก็จะสร้าง damage เยอะขึ้นตาม การจัดกลุ่ม สาม ตัวจะมี สอง แบบ แบบแรกคือการมีหน้าเหมือนกัน เช่น ห้าจุดสาม ตัว ทิศตะวันออก สาม ตัว มังกรขาว สาม ตัว และแบบที่ สอง คือการเรียงเลข เช่น สอง สาม สี่ เลขจีน หก เจ็ด แปด ไพ่ โดยกลุ่มพิเศษจะไม่มีการเรียงไพ่แบบ ฉันขออัญเชิญ ทิศทั้ง สี่ หรือเรียกมังกร สาม ตัว จริงๆมันก็มีนะ แต่คุณต้องเล่นใหญ่กว่านั้นเยอะเลย คือเราจะต้องจัดกลุ่มแบบนี้ สี่ กลุ่มครับ โดยจะผสมผสานระหว่างกลุ่มเรียงเลขกับกลุ่มหน้าเหมือน หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ถ้าสถานการณ์มันพาไป ส่วนหนึ่งคู่ก็จะเป็นการจับตัวซ้ำสองตัว เช่นหนึ่งไผ่สองตัว ทิศเหนือ สอง ตัว หรือมังกรแดง สอง ตัว ซึ่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จะเป็นการชนะจากการจัดกลุ่มแบบดังกล่าว ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะเป็นการจัดกลุ่มที่ต่างออกไป อย่างการมี เจ็ด คู่ หรือสุดยอดมหาคอมเอ็กโซเดียหนึ่งในชุดไพ่ที่เกิดขึ้นยากที่สุดในเกม สิบสาม กำพร้า ที่เราจะต้องมีเลข หนึ่ง กับ เก้า ของทุกชุด เหนือใต้ออกตก มังกรทั้ง สาม และตัวซ้ำตัวหนึ่ง ซึ่งการันตีการชนะแบบมึงเอาถ้วยไปเหอะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วดูเป็นเกมที่ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ก็แค่จั่ว ทิ้ง จั่ว ทิ้ง แล้วก็ใครครบก่อนชนะ แต่นั่นก็เป็นแค่ผิวเผินของ Mahjong ครับ ขอแนะนำความไวเป็นของปีศาจ mechanic ที่จะทำให้เกมนี้เผ็ดร้อนขึ้น ตั้งแต่เริ่มเกม หลังจากที่ผู้เล่นทิ้งไพ่แล้ว ผู้เล่นคนอื่นจะประกาศเก็บไพ่ที่ผู้เล่นทิ้งได้ เราจะเก็บไพ่คนอื่นได้ก็ต่อเมื่อเรากำลังจะจัดกลุ่ม สาม
แต่มันขาดตัวเดียวก็เลยขอของคนอื่นละกัน
เช่นผมมีมังกรเขียว สอง ตัว และขาดอีกตัวหนึ่งเพื่อจะได้มีหน้าเหมือนกัน สาม ตัว เมื่อผู้เล่นทิ้งไพ่มังกรเขียว ผมก็จะประกาศเก็บไพ่ตัวนั้นได้ หรือยกอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าตอนนี้ผมมี หก กับ เจ็ด ไพ่ ซึ่งผมกำลังมองหา ห้า หรือ แปด ไพ่เพื่อผมจะได้จัดกลุ่มเรียงเป็น ห้า หก เจ็ด หรือ หก เจ็ด แปด ได้ เมื่อผู้เล่นทางซ้ายมือผมทิ้ง ห้า หรือ แปด ไพ่ปุ๊บ ผมก็ประกาศเก็บมาได้เลย หลังเก็บไพ่มาแล้วเราก็จะจัดได้ หนึ่ง กลุ่มวางไว้ข้างๆ และเข้าสู่ turn ของเราที่เราจะต้องทิ้ง หนึ่ง ตัวที่เราไม่ต้องการ การเก็บไพ่คนอื่นเพื่อจัดกลุ่มจะมีอยู่ สาม แบบครับ โดยจะขึ้นอยู่กับกลุ่มที่เรากำลังจัดว่าเป็นหน้าซ้ำกันหรือเรียงเลข กับผู้เล่นตำแหน่งใดของเราเป็นคนทิ้งไพ่ แบบแรกจะเรียกว่า จี เมื่อผู้เล่นทางซ้ายมือของเราทิ้งไพ่ และเรากำลังจัดกลุ่ม สาม แบบเรียง แบบที่ สอง เรียกว่าป้ง เมื่อผู้เล่นคนไหนก็ได้ทิ้งไพ่และเรากำลังจะจัดกลุ่ม สาม แบบหน้าซ้ำกัน และแบบสุดท้ายเรียกว่าคัน เมื่อผู้เล่นคนไหนก็ได้ทิ้งไพ่และเรามีตัวหน้าซ้ำกัน สาม ตัว ตอนที่เข้า turn ของเราเราจะได้จั่วไพ่หนึ่งใบด้วย การเก็บไพ่คนอื่นฟังดูเหมือน one man's trash is another man's treasure แต่มันถือว่าเป็นการเปิดหน้าไพ่ให้คนอื่นเห็นทำให้มีผลกระทบตามมา เช่นได้คะแนนน้อยลงเพราะถือว่าเปิดไพ่บนมือ ผู้เล่นคนอื่นจับจุดเดาไพ่บนมือของเราได้มากขึ้นว่าเรากำลังมองหาตัวอะไร ตั้งใจจะชนะด้วยเงื่อนไขไหน และการเปิดไพ่ทำให้เงื่อนไขการชนะของคุณโดนตีกรอบมากขึ้นทำให้เราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเล่น ผู้เล่นใหม่จึงเหมาะกับการเล่นแบบ Riichi หรือการไม่เก็บไพ่คนอื่นแล้วข้ามไป step เก้าอี้ดนตรีได้เลย แต่การเล่นทั้งสองรูปแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปครับ เช่นการไม่เก็บไพ่จะจับกลุ่มยาก แต่จะจัดกลุ่มแบบไหนก็ได้ มาที่ step ถัดไปครับ หลังจากที่คุณจัดกลุ่มไพ่บนมือจนขาดตัวเดียว ก็ถึงเวลาของเก้าอี้ดนตรีแสนสนุก ก่อนที่เราประกาศชัยชนะ หรือที่เรียกว่าอาการิ เมื่อคุณขาดไพ่ตัวเดียว คุณจะเข้าสู่สถานะที่เรียกว่าเทมไป หรือถึงเวลาหาเหยื่ออารมณ์ การประกาศชัยชนะจะมีอยู่ สอง วิธีครับ โดยขึ้นอยู่กับไพ่ใบสุดท้ายของเราว่ามันมาจากไหน วิธีแรกคือการประกาศลง เราจะประกาศลงได้ก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นคนอื่นทิ้งไพ่ใบที่เรากำลังตามหาอยู่ตัวสุดท้าย โดยเราจะส่งคำขอบคุณเป็น emotional damage ให้กับคนคนนั้นเต็มๆ ทำให้ลงถือว่าเป็นความไวของปีศาจด้วยครับ ถ้ามีคนเก็บไพ่ตัดหน้าเราไปก่อนก็อดประกาศเหมือนกัน วิธีที่สองซึโมะ เราจะประกาศซึโมได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนจั่วไพ่ที่กำลังขาดอยู่ได้เองครับทำให้เราส่ง emotional damage ให้คนอื่นอย่างเท่าเทียม เป็นการขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีครั้งนี้ เช่น คุณสร้าง emotional damage ได้ หมื่นแปดพัน คุณก็จะดูดแต้มคนอื่นคนละ หกพัน นั่นเอง หากคุณไม่ได้เปิดไพ่บนมือเลยในเกมนี้แล้วขาดไพ่ตัวเดียว เราจะสามารถประกาศรีจิก่อนชนะได้ อารมณ์เหมือนประกาศอูโน่การประกาศรีจิจะเป็นการล็อกไพ่บนมือของเราไม่ให้ทิ้งตัวอื่นอีกต่อไป และมองหาตัวที่เราขาดอย่างเดียว ซึ่งเราจะได้คะแนนเพิ่มจากการประกาศด้วย แล้วก็มาถึง step สุดท้ายครับ การคำนวณ emotional damage ถึงเกมจะคำนวณคะแนนให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่การเข้าใจในส่วนนี้ก็สำคัญเพื่อคุณจะได้วางแผนปั้นไพ่บนมือเวลาเล่น หลังจากที่คุณประกาศชนะแล้ว เราก็จะคำนวณคะแนนกันครับว่าไพ่ของเราเข้าข่ายเงื่อนไขใดบ้าง ซึ่งสามารถดูได้จากด้านขวาบนของจอรูปคำถาม โดยฮันคือแต้มที่เราได้ ยิ่งเงื่อนไขไหนทำยากก็จะยิ่งได้แต้มเยอะ ส่วนเมนเซนชินคือการไม่เปิดไพ่บนมือ เลยแนะนำให้ศึกษาเงื่อนไขการชนะเบื้องต้นก่อนลงเล่น แต่ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆ เช่น Riichi เราประกาศ Riichi ก่อนชนะ All Symbols ไพ่บนมือมีแต่เลข สองถึงแปด Red ไฟว์ เรามีเลข ห้า สีแดงบนมือ Dragon มีกลุ่มมังกร หนึ่ง กลุ่ม Wind Seed มีกลุ่มทิศของตัวเอง หนึ่ง กลุ่ม แต่ขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งคือโดระ โดระคือการที่เรามีไพ่ลำดับถัดไปจากตัวบอกโดระที่อยู่ด้านซ้ายบนของจอ หรือถ้าเราเล่นของจริงก็จะอยู่ที่กำแพงสุดท้าย ยกตัวอย่างเช่น โดระรอบนี้คือเลข ห้า จีน เราจะได้คะแนนมากขึ้นถ้าเรามีเลข หก จีนในมือ ซึ่งใน Mahjong Soul เขาไฮไลท์ไว้ให้ละ แต่ถ้าโดระเป็นเลข เก้า ไพ่ที่ให้คะแนนเพิ่มลำดับถัดไปจะเป็นเลข หนึ่ง ของชุดเดียวกัน ถ้าโดระเป็นทิศทั้ง สี่ ก็จะวนตามนี้หรือดูทิศบนโต๊ะแบบทวนเข็มนาฬิกาเอาก็ได้ และสุดท้ายถ้าโดระเป็นมังกร ก็จะเรียงลำดับเป็นขาว เขียวและแดง แล้วก็วนกลับมาที่ขาวใหม่ นอกจากแพ้ชนะแล้วเกมนี้ก็มีเสมอกันครับ ซึ่งส่วนมากจะเกิดจากกำแพงไพ่ที่จั่วหมดกอง แต่มันก็มีกรณีพิเศษเช่น ทุกคนทิ้งไพ่ทิศเดียวกันใน turn แรก ผู้เล่นมีไพ่เลข เก้า ของทั้ง สาม ชุดใน turn แรกก่อนที่จะเริ่มจั่ว การประกาศ Riichi ครบทั้ง สี่ คน ยินดีด้วยครับ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้พื้นฐานและเป็นเพื่อนเล่นหมากหยกให้ Qingque ได้แล้ว ขอบคุณทุกคนมากครับที่สมัคร member กันเข้ามา แล้วก็ต้องพูดถึงคุณปกป้องแล้วแหละครับที่เป็น king คนแรก แล้วก็timing ดีมากเลย มาเป็นช่วงที่อัพคอนเทนต์บ่อยกว่าปกติซะด้วย มั้งนะ บางเกมคุณอาจจะชนะการต่อสู้ แต่ไม่ชนะสงคราม
絶望の中でもがきながらも咲き誇る鮮や。
หรือบางทีเกมนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแพ้ชนะ แต่เป็นการส่งสารให้ผู้ต่อสู้